Welcome to prephim Channel สวัสดีค่ะกับพบกับบุ๊บนะคะอยู่ในเพลง Blue ของพี่แจ็คสามีเรานั่นเองเราก็อยากให้เขาเป็นสามีเราอะเนาะเราก็จะต้องพยายามพูดตลอดเพราะว่าถ้าเรารู้สึกว่าแบบเราอยากได้สิ่งไหนมาครอบครองเราจะต้องจอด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 ดูทุกวัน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 ดูทุกวันจริงค่ะมีอยู่วันนึงดูจนไม่หลับไม่นอนอะจนบุมรู้สึกว่าห่างกันสักพักขอหลับก่อนละกันอย่างเงี้ยก็ขำตัวเองเลยก็คือเขาน่ารักพี่แจ็คเขาน่ารักจริงช่วงวันที่เขามาที่ประเทศไทยอะตอนนั้นที่ตอนมาสนามราชมังใช่ไหมมีคนไปรับกันเต็มแฟนคลับใช่ปะแต่ว่าบูมไม่ได้ไปเพราะว่าตอนนั้นติดโควิดจ้ะโควิดโคใจมาตอนนั้นพอดีแล้วพอบูมเห็นแล้วบูมอยากจะกรีดอะแรงจะกรีดก็ไม่มีเพราะว่าเป็นโควิดอยู่ใช่ปะแบบทำไมอะทำไมอะจะพูดอะไรบูมไม่ได้ค่อยชอบศิลปินคนไหนที่แบบคลั่งขนาดเนี้ยบูมรู้สึกว่าบูมอยากไปรับเขาว่าแต่มันสุดท้ายก็คือเราเป็นโควิดก็ไม่ได้ใช่ปะแล้วพออีกรอบมาบูมก็ทำงานโอ๊ยเราไม่ค่อยได้เจอกันสักทีเลย มันเคยคิดนะว่าแบบมีแฟนมีตในไทยปะเท่าไหร่ก็ยอมนี่ขอบอกแล้วนะว่าถ้าแบบมีแฟนมีตของแจ็คสันหวังเนี่ยบูมขอได้ไหมขอเงินไปหน่อยได้ไหมนางบอกไปเหอะเพราะสุดท้ายเนี่ยเธอก็ได้แค่ฝันที่แบบว่าไม่สามารถได้เขามาจริงๆชอบเขามากจริงๆไม่ว่าจะเป็นผลงานของเขาบูมไม่ได้ชอบแค่หน้าตานะเอาจริงๆคือบูมไปไล่ฟังผลงานเขาแบบว่าก็คืออาจจะไม่หมดหรอกไม่สามารถพูดได้ว่าหมดทุกเพลงแต่ว่าบูมก็ไปไล่ฟังผลงานเขาตลอดไม่ว่าจะเป็นเพลงจีนใช่ไหมเพลงเกาหลีหรือเพลงอะไรของ GOT7 เนี่ยบูมก็ไปนั่งไล่บูมรู้สึกว่าเขาอะมีความ unique และมี signature นะคะแล้วก็มันมี sex appeal แล้วก็มีเสน่ห์สำหรับบูมนะคะตอนที่มากับมิลลี่อะโนดิกี้บูมมาดูย้อนหลังพอเห็นที่เขาลงกันแล้วแบบว่ารู้สึกว่าโอเคฉันขอดูแบบจุใจตอนย้อนหลังละกันบูมละสายตาจากผู้ชายคนนี้ไม่ได้จริงๆแล้วก็ทุก MV ที่เขาทำไม่ว่าจะเป็นเพลงนี้หรือจะเพลงอื่นของเขาอะเขาตั้งใจแล้วเขาลงมือของเขาทำเองคือทีมหวังเนาะเขาทำของเขาเองทุกอย่างเลยนะคะแล้วเขาใส่ใจรายละเอียดทุกอย่างทุก MV ที่เขาทำบูมเห็นเบื้องหลังหลายๆอย่างของเขาเพลงนี้ก็มีเบื้องหลังนะเขาทำทุกอย่างสุดอะ 100% อะและยิ่งตอนออกรายการวูดดี้ที่เขาพูดหลายๆอย่างบูมถึงรักเขานะคะ Creative Director ก็คือเป็นแจ็คสันมาเดี๋ยวเรามาดูเนื้อร้องกันเลยดีกว่านะครับพร้อมคำแปลนะ When I'm broke and I'm stressing ก็คือแบบในเวลาที่ในตอนที่แบบฉันไม่เหลือใครอะไม่เหลืออะไรเลยอะเป็นความเครียดที่แบบกดดันมากๆ when ก็คือเมื่อตอนที่คือเขาไม่เหลืออะไรเลยแล้วบุมว่าเขาไม่เหลือของเขาอะเหมือนเขาคือบางทีเขาใส่ใจลงไปแล้วบางทีมันไม่ได้ตรงตามที่เขาคิดอะไรประมาณนี้นะคะเนี่ย MV เนี่ยเขาก็ใส่ใจรายละเอียดของเขานะก็มีกิมมิคมีเปลี่ยนจังหวะอะไรอย่างงี้ด้วยนะอะ I know you will stay by me ฉันรู้ว่าเนี่ยว่าคุณน่ะยังจะอยู่เคียงข้างฉันสำหรับบูมก็หมายถึงเราอากาเซ่เราแฟนคลับ When I feel disconnected ก็หมายถึงเวลาที่เรารู้สึกแบบขาดการติดต่อหรือโดดเดี่ยวไม่มีใคร You are all I need คือคุณคือทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันต้องการชอบคำนี้ You are all I need แล้วก็ P chorus นะคะ When the water run dry เวลาที่รู้สึกเหนื่อยจนแทบแบบหมดแรงอะ I know that I can always come find you คือฉันรู้ว่าฉันอาจจะสามารถพบเจอคุณได้อยู่เสมอคือฉันจะต้องอยู่ตรงนั้นอะเนี่ยคุณอยู่ตรงนั้นนะคุณอยู่ตรงนี้คุณอยู่ตรงนั้นนะคือฉัน รู้ว่ายังไงฉันก็ต้องสามารถเจอคุณได้ตลอด You are the only one that picks me up คุณคือเพียงคนเดียวที่เป็นคนเดียวเท่านั้นที่ทำให้ฉันนะมีแรงผลักดัน ซึ่งคนนั้นก็คือแตรนบูมนั่นเอง <laughs> เขาว่ามีแฟนคลับเพื่อเป็นแรงผลักดันในการทำทุกอย่างของเขาเพราะเขาอะคือเขาตอนที่เขาพูดในรายการวูดี้ที่เขาบอกว่าทุกคนรู้ว่าตรงนี้มันห่วยอะแต่เขาก็ยังจะ support ผมอะอย่างเงี้ยบูมใจตอนนั้นบูมใจแบบว่าใจฟูขึ้นมาทันทีอะคือมีคนรักเขามากขนาดเนี้ยหนูน้ำตาไหล When I'm so blue เวลาที่ฉันโศกเศร้าเสียใจเวลาที่เหนื่อยใจเวลาที่ท้ออย่างเงี้ย Can you feel it too คุณรู้สึกเหมือนฉันบ้างปะว่าแบบว่าคือมันรู้สึกท้ออย่างเงี้ยเออรู้สึกเหมือนกันบ้างไหม When the sky is on fire เวลาที่ท้องฟ้าแดงเหมือนแบบไฟอะเหมือนเปลวไฟลุกโชนขึ้นมานะไฟเยอะ I know that I can run wild ฉันรู้ว่าฉันสามารถทำในสิ่งที่ฉันต้องการได้อย่างอิสระ ความรู้สึกบุมคือเวลาที่ท้องฟ้าส่องสว่างเหมือนนางไฟเหมือนตอนนั้นอะไฟเขากำลังมาแล้วปะไฟมาแล้วเว้ยไฟมาแล้วตอนนี้ท้องฟ้าสว่างอะไฟมาแล้วแล้วฉันจะสามารถทำทุกอย่างให้ได้แล้วแบบตามที่ฉันต้องการได้อย่างอิสระ with you ก็คือไปพร้อมกับเรานั่นเองพร้อมกับฉันอะ <laughs> ไปพร้อมกับคุณนะโอเค เนื้อร้องก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แล้วก็มีท่อนฮุกท่อน pre-hook อะไรอย่างนี้นะคะ ในวันที่เขาหมดแรงในวันที่เขาท้อก็ยังจะมีแฟนคลับ หรือมีคนรอบข้างเขาที่คอยให้กำลังใจเขาตลอด บางทีเขาเคยบอกว่าเหมือนเขาเคยอยู่คนเดียว เหมือนเขาเรียกว่าอะไรความรู้สึกเขาใช่ปะที่ตอนนั้นเขาจมดิ่งไป เขาอาจจะแบบว่าตั้งใจทำอะไรสักอย่างแล้วบางทีมันไม่ได้ตรงตามที่เขาหวังไว้อะความรู้สึกเขาก็เลย deep ลงนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรมีแฟนคลับเราอากาเซ่อยู่แล้วคอย support ข้างๆเสมอ ไม่ว่าจะอยู่ในวินาทีไหนเวลาไหนเวลาความสุขของคุณคุณมีความสุขไปเลย เวลาความทุกข์เราก็จะทุกข์กับคุณไปด้วยนะเอาจริงๆอย่างที่บุมบอกคือบุมไม่เคยที่จะแบบว่าชอบศิลปินแล้วแบบข้างข้างแบบข้างเบอร์แรงขนาดเนี้ย บูมชอบเขามากแล้วบูมอยาก support เขาตลอดเวลาสิ่งที่บูมพูดว่าสามีอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็เป็นความที่แบบเราชอบอะเออความชอบส่วนตัวไม่มีใครไม่พูดหรอกหางแถวนี่น่าจะอยู่แบบว่ายุโรปอะเออหัวแถวอยู่เอเชียหางแถวอยู่ยุโรปว่าใครอยากจะไปต่อคิวหางแถวมันก็น่าจะอยู่แถวยุโรปอะนะ <laughs> คิวบูมอะคือเขามีคนชื่นชอบเยอะมาก เราชื่นชอบในแบบของเราก็อยู่ในจุดๆของเรา เราก็มีความสุขพอเราก็มีความสุขนะคะ มโนมโนในแบบของเราก็พอแล้วนะเราไม่ต้องแบบว่าไปคาดหวังให้เขามารักเราตอบอะไรเงี้ยมันไม่ใช่โอเคจบไปแล้วนะคะ เพลงนี้จริง ๆ ก็เป็นเพลงนี้ก็คืออยากให้กำลังใจ แม้ว่าอาจจะเป็นกำลังใจจุดเล็ก ๆ ที่บางทีพี่แจ๊คเขาไม่ได้เห็นเราไม่ได้รู้หรอกว่าเราแบบว่าเป็นใครหรืออะไรยังไง แต่เรารู้สึกว่าเราอยากจะให้กำลังใจเขาจากตรงนี้นะจ๊ะยังคอย support เสมอนะคะ I love you baby <laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ love you ค่ะ บ๊ายบาย